สวัสดีทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะฮะ ทุกคนครับเวลาที่เราแจมนะครับส่วนมากก็จะเป็นการอิมโพรไวซ์อย่างเงี้ย เคยสงสัยไหมครับว่าจะเอาท่วงทำนองเหล่านั้นมาจากไหน คือนอกจากทักษะการเล่นที่จะต้องมีในระดับที่พอตัวแล้วไม่ว่าจะเป็นทักษะในเรื่องของการปฏิบัตินะฮะ position ตำแหน่งโน้ตต่างๆหรือว่าเทคนิคลูกเล่นต่างๆก็ต้องมี แล้วก็ทฤษฎีนะฮะโหมดเอยสเกลเอยโน้ตอะไรต่างๆก็ต้องผสมปนเปกันไปถึงจะสามารถ improvise นะฮะหรือว่าด้นสดๆหรือว่าแจม ซึ่งมันอาจจะสร้างความงงให้กับนักกีตาร์ที่เคยลองฝึกแล้วทำไม เราจะคิดอย่างไรให้มันเล่นได้ทัน ในท่วงทำนองที่มันพาเราไปนั่นหมายความว่าเป็น backing track ผมอาจจะเล่นกับ backing track ในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับส่วนมากก็เป็น backing track ที่ผมทำขึ้นมาเองอย่างล่าสุดก็คือในทางคอร์ด A แล้วก็มา C sharp minor แล้วก็ B minor เนี่ยนะฮะ ก็จะตีคอร์ดไปอย่างเงี้ยแล้วก็จะเล่นคอร์ดวนกันไปแล้วผมก็จะโซโล่สวมเข้าไปซึ่งเราเรียกวิธีนี้ว่าการ improvise นะฮะ <coughs> ผมมีวิธีการอยู่อย่างหนึ่งซึ่งผมเชื่อนะครับว่านักกีตาร์ท่านอื่นๆที่ชอบการ improvise เนี่ยก็น่าจะใช้หลักการนี้เหมือนกันจะใช้มากใช้น้อยก็คงจะแล้วแต่บุคคลกันไปก็คือการเป็นนักฟังนะฮะการเป็นนักฟังที่ดี คือเราต้องฟังให้เยอะนะ ผมมีความเชื่อนะครับว่าถ้าเราจะฝึกเล่น improvise เนี่ย การที่จะต้องคิดอะไรออกมาอย่างเดียวโดยที่ว่าไม่มีอะไรมาอ้างอิงเนี่ยผมว่าไม่น่าจะทำให้เราสามารถที่จะเล่น improvise ออกมาได้ดี อาจจะมีคนที่อัจฉริยะนะครับสามารถที่จะคิดเมโลดี้คิดอะไรได้เพราะพริ้งมากแต่ถ้าคนคนนั้นเขาไม่เคยฟังไม่เคยอะไรเลยเนี่ยผมว่ามันก็จะเกิดจินตนาการยากนะฮะ ดังนั้นประสบการณ์ส่วนตัวของผมตรงนี้ครับผมชอบฟังเพลงบรรเลงนะ โดยเฉพาะงานบรรเลงกีตาร์อยู่แล้วเราเป็นมือกีตาร์เราก็ต้องฟังงานบรรเลงกีตาร์เป็นหลักใช่ไหมครับผมก็จะฟังอยู่เรียกว่า2แบบเลยทีเดียวนะฮะเพื่อที่จะใช้เอามาปรับให้เป็นการเล่นในสไตล์ส่วนตัวที่ผมเล่นบ่อยๆแล้วก็ที่ผมชอบ ก็คือผมมีพื้นฐานมาจากการเล่นกีตาร์ไฟฟ้าแล้วผมก็จะฟัง guitar hero ยุค 80 ไม่ว่าจะเป็นทั้งสตีฟ ไวนะครับทั้งโจเซฟ แทรนี่ทั้งพอลกิลเบิร์ตทั้งอิงวี่โอ้ยเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็คนที่ไม่ได้อยู่ ในสายของ ของการทำเพลงบรรเลงอย่างเงี้ยอย่างวงเมทัลลิก้านะฮะอย่างแซกวายอย่างอะไรก็นี่ก็คือ SRV อย่างนี้เป็นมือกีตาร์ที่ผมฟังนะเขาก็จะมีงานกีตาร์ที่เป็นงานบรรเลงงานโซโล่เนี่ยค่อนข้างที่จะเจ๋งๆเยอะเลยทีเดียวนะพวกนี้ ผมก็จะเอาตรงนี้มาแล้วก็ในส่วนของกีตาร์ที่เป็นกีตาร์บรรเลงเนี่ยอย่างทอมมี่เอมานูเอลหรือจะเป็น ดนตรีอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นผลงานของศิลปินท่านไหนก็ใช้วิธี search เข้าไปใน YouTube นะครับแล้วก็ อาจจะพิมพ์คำว่าเป็น Flamenco Music หรือว่าเป็น guitar instrument อะไรยังไงก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยที่จะเป็นแนวกีตาร์โปร่งโซโล่ ผมก็จะฟังแบบนี้ฟังคือบางทีนั่งทำงานนะฮะนั่งคิดงานนั่งเขียนงานเขียนอะไรอยู่เนี่ยผมก็จะฟังพวกนี้แหละแล้วมันก็จะแบบ ชื่นชอบในทำนองพอมาเล่นปุ๊บ มันก็จะแบบสื่อสารออกมาได้เพราะว่าเราฟังแล้วเรารู้สึกประทับใจนะฮะ อาจจะมีเพื่อนๆบางคนบอกว่าเฮ้ยแล้วคุณไปก๊อปปี้เอาเพลงคนนั้นมาทำนองตรงนั้นตรงนี้มาหรือเปล่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะทุกคนไม่ได้ว่ายกเอามาแบบว่าจะจ๋าขนาดนั้น อย่างเช่น เราอาจจะฟัง ทำนองเพลงเพลงหนึ่งแล้วเราชอบยกตัวอย่างเป็นเพลงอะไรก็ยอมนะครับของวงโลโซอย่างเงี้ยนะมันก็จะมีทางคอร์ดเหมือนกับที่ผมทำคลิป improvise ไปในเมื่อวานนี้ทางคอร์ดก็จะมี A แล้วก็จะมา C sharp minor นะแล้วก็จะไป B minor แล้วก็จะไป E เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเล่นโดยทำนองนี้หมายความว่าเมโลดี้หลักๆนะ ถ้าเมโลดี้หลักของเพลงมันจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมฮะ มันก็อยู่ประมาณนี้อันนี้มันอาจจะไม่คล่องนักเพราะว่าผมก็สดๆ improvise เหมือนกันตอนนี้นะฮะเนี่ยเนื้อเพลงมันจะมาประมาณนี้ นะแต่ทีนี้เมื่อลองเอามา improvise ในแนวทางของเราหรือช่วงที่จะต้องเล่นสดๆทางคอร์ดมันจะเหมือนกันเนี่ยเราอาจจะเริ่มต้นที่อย่างนี้ เห็นไหมมันก็หนีห่างจากอะไรก็ยอมไปแล้วเนี่ยทางคอร์ดมันอาจจะใกล้เคียงกันเฉยๆ นั่นไงฮะมันก็จะเรียกว่าเป็นการ ใช้ทางคอร์ดหรือว่าใช้เมโลดี้ที่อาจจะมีแค่จุดเล็กจุดน้อยที่มันเหมือนกันใช้อ้างอิงหลังจากนั้นเราก็ต่อยอดกันไป ผมคงทำไม่ได้ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ฟังมันบ่อยๆ อย่างถ้าผมจะอิมโพรไวซ์ให้มันมีความใกล้เคียงอะไรก็ยอมเนี่ยถ้าเผื่อผมไม่ฟังเพลงอะไรก็ยอมเลยผมก็คงจะทำไม่ได้ใช่ไหมฮะคือคิดเองมันก็อาจจะไม่ลื่นไหลเท่าไหร่ ในตอนแรกๆแต่พอเราฟังอันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นเพลงอะไรก็ยอมเฉยๆแต่ถ้าคุณฟังงานที่มันเป็นงานบรรเลงที่ไม่มีนักร้องอ่ะให้มีแต่เครื่องดนตรีก็คือมีแต่กีตาร์เนี่ย คุณจะได้เห็นเลยนะครับว่ามันจะต้องใช้จินตนาการในการเล่าเรื่อง ดังนั้นตรงนี้ point หลักของการ improvise มันไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องไปท่องจำสเกลอย่างเดียว นะฮะต้องไปไล่ว่าเฮ้ย A major อยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็ไล่ขึ้นไล่ลงอย่างเงี้ย มันไม่จบแค่นั้นนะ มันเหมือนประมาณว่า ในส่วนของเรื่องพวกนี้มันจะมาแรกๆก็จริงครับเรื่องของ โน้ตต่างๆเรื่องของตัวเลขไม่ใช่เรื่องของตัวโน้ตในสเกล มันจะต้อง มาก่อนเราจะต้องทราบต้องรู้ก่อนแล้วก็ลูกเล่นที่เราจะใส่อย่างเช่นว่า อาจจะ สไลด์ ตบสายเกี่ยวสาย หรือแม้กระทั่ง speed picking อย่างเงี้ยอันนั้นก็คือมันเป็นส่วนที่ ทำอยู่ในตอนแรกแต่จุดที่จะนำพาเราไปสู่เมโลดี้ที่เราคิดว่ามันเพราะเพราะไม่เพราะก็แล้วแต่ <laughs> นะแต่เราชอบมันน่ะ นั่นก็คือเนี่ยฮะจินตนาการในหัวซึ่งมันจะมาพร้อมกับการฟัง นะนี่คือเคล็ดลับนะครับทุกคนถ้าเกิดใครอยากจะเล่นตรงนี้คือผมพูดถึงเรื่องของการ improvise ทุกรูปแบบเลยนะครับไม่ได้ว่าพูดถึงการโซโล่อย่างเดียวนะจะเป็นการเกาสายก็ได้อย่างเนี้ยอย่างเกาสายเป็น A minor ที่ผมทำให้ดูในต้นคลิป อันนี้ก็คือทำนองนี้มันจะมาคล้ายๆ สำเนียงของการเล่นพิณ นะฮะสำเนียงของดนตรีทางเหนือมันก็จะมีความหวาน เห็นไหมอันนี้ก็สดๆขึ้นมาผมก็จะอ้างอิงไปว่าเฮ้ยอยากเล่น A minor ว่ะแต่ ให้มันออกแบบแนวอีสานปนเหนือหน่อยผมก็จะเล่นออกมาประมาณนี้ นะหรือถ้าอยากจะ ถ้าแบบว่าใจผมไปตอนนั้นผมอาจจะคิดไปถึงว่าเฮ้ยอยากจะเล่น A minor ที่ออกสำเนียงพลาตาพลาตาหน่อยมันจะมีตรงไหนผมก็คงจะเล่นประมาณนี้ เห็นไหม <laughs> นั่นก็คือผมก็อาจจะเคยฟังดนตรีของแขกขาวมาดนตรีคลาสสิกมาบ้างหรือว่าฟังอิงวี่มาเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะเล่นออกไปได้ในทันทีตรงนั้นเลยแม้ว่าอาจจะไม่ได้กลิ่นแขกขาวมา 100% หรอกแต่ผมเชื่อว่าผมเล่นแค่ 3-4 โน้ตทุกคนก็ฟังออกแล้วว่านี่มันคือ Harmonic Minor Scale หรือเปล่า เห็นไหม <laughs> นี่ก็คือเป็นประโยชน์ของการเรียกว่าเอาจินตนาการเอาแรงบันดาลใจเนี่ยก็คือมาจากการเป็นนักฟังที่ดีฟังเยอะๆเข้าไว้นะครับเรื่องดนตรีเรื่องเพลงนะครับฝากเพื่อนๆนักกีตาร์มือใหม่ไว้นะฮะฟังไว้เยอะๆเลยนะ ใครที่อาจจะอยากจะเล่นอะไรที่มันเรียกว่าบรรเลงอะไรอิมโพรไวซ์ทำนองเนี้ย ก็ควรจะฟัง ในส่วนของภาคดนตรีให้เยอะเยอะมากๆนะครับไม่ได้ว่าไปโฟกัสว่าให้เพลงนี้เป็นเพลงอกหักไว้เพลงนี้เป็นเพลงแอบรักเพลงอะไรก็แล้วแต่เราจะไปมุ่งเน้นแต่สื่อความหมายของนักร้องที่เขาร้องออกมาอันนั้นอาจจะได้ความรู้อีกแบบหนึ่งนะได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าจะเอาตรงประเด็นก็คือได้ความรู้เรื่องของการเลือกโน้ตการร้อยเรียงเมโลดี้ว่าจับต้นชนปลายมาอย่างไรถึงจะเกิดเป็นทำนองแบบนี้ได้เนี่ยลองเปิดใจฟังเพลงบรรเลงเหมือนที่ผมทำอยู่นะฮะทุกคนวันนี้ก็ถือว่าแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์ท่านไหนมีประสบการณ์ในการฝึกอิมโพรไวซ์ในวิธีอื่นๆที่นอกเหนือจากผมหรืออย่างไรก็แล้วแต่ก็เอามาร่วมคุยร่วมแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะฮะ